คือโรคหัวใจในผู้สูงอายุนะครับ พออายุมากๆไปหัวใจอาจจะทำงาน แย่ลงนะครับ ในบางคนถ้าเกิดดูแลสุขภาพไม่ดี ที่เจอบ่อยๆจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ ภาวะนี้เนี่ยจะทำให้มี การทำงานกล้ามเนื้อหัวใจลดลง แล้วก็อาจจะมีอาการตามโรคครับ เช่นมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก มีอาการหอบเหนื่อยผิดปกติ ดูได้ยังไงว่าเรามีการหอบเหนื่อยหรือมีโรคเกิดขึ้นมาใหม่ วิธีดูง่ายๆก็คือปกติถ้าเราทำงานอะไรได้ทั่วๆไป เช่นเราเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยไม่เหนื่อยเลย มาวันหนึ่งเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยไปได้แค่ 4-5 ขั้น แล้วก็เริ่มเหนื่อยผิดปกติ หรือว่าเริ่มเจ็บแน่นหน้าอก อันนี้เป็นอาการที่ต้องรีบไปหาคุณหมอนะครับ